คลิปนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวรอบทะเลสาบ yamanakako ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์และแลนด์มาร์คที่ถ้าเกิดว่าใครอยากมาสัมผัสเห็นคุณฟูจิแบบเต็มตา ให้มาเที่ยวที่สถานที่นี้เลยนะคะ และต่อด้วยหมู่บ้านน้ำใส ซึ่งเป็นหมู่บ้านมรดกโลก จะสวยงามแค่ไหนอย่างไร ฝากติดตามรับชมคลิปนี้กันเลย เช้านี้ค่ะตื่นขึ้นมานะคะ ก็ฝนตกเลยทุกคนตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปคืนรถที่โตโยต้าเลยนะคะ เราก็จะไปซื้อตั๋วรถบัสที่สถานีคาวากุจิโกะ จากที่เราไปคืนรถที่เช่ามาแล้วนะคะ เราก็มารอซื้อตั๋วไปนั่ง sightseeing bus ค่ะ วันนี้ค่ะเลือกตั๋วคนละ 3,300 เยนนะคะ จะใช้ได้ unlimited 2 วัน อยู่ดีๆอุณหภูมิวันนี้ก็สูงขึ้นนะคะทำให้หิมะที่มีเมื่อวานเนี่ยละลายหมดแล้วทุกคนก็เลยจะเจอคุณฟูจิแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่หมวกมาทักทายเราด้วย แลนด์มาร์คที่เราจะมาในวันนี้นะคะ ก็คือ Lake yamanakako ค่ะทุกคนเนี่ยเราตั้งใจ mark ไว้ว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งในวันนี้ที่เราจะมาเดินเที่ยวรอบๆนะคะ สวยมากทุกคนตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เรานั่งอยู่บนรถยังไม่ได้ลงนะคะ เราก็จะเห็นหมอกอยู่บนพื้นผิวของทะเลสาบค่ะ แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวผ่านไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับทะเลสาบ yamanakako คือทะเลสาบที่อยู่ในหมู่บ้าน yamanakako นะคะ จังหวัดยามานาชิ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทะเลสาบฟูจิทั้ง 5 เลย แล้วในบริเวณรอบๆเนี่ยก็สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างสวยงาม ก็คือเป็นแบบวิว 360 องศาเลยทุกคน เราสามารถมาท่องเที่ยวได้หลายฤดูเลยนะคะ คือที่นี่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาเดินเที่ยวรอบๆ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าวิวบรรยากาศรอบๆเนี่ยจะสวยงามยังไงบ้างก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางที่เจอนักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ตรงริมทะเลสาบทุกคนเขาจะเห็นกล้องนะคะ มาวางเรียงไว้เลย ก็คือเขาน่าจะมาจับภาพภูเขาไฟฟูจิกันเรื่อยๆแหละ ลองตั้งกล้องไว้บ้างนะคะ นี่สิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยทุกคนถึงจะไม่มีหิมะนะคะ แต่วันนี้ก็มีความยิ่งใหญ่แล้วก็เห็นคุณฟูจิเต็มตาเลย เราก็เดินเล่นกันมาสักพักนะคะเราก็มาเจอคาเฟ่นี้ที่อยู่ติดริมทะเลสาบเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอะไรรองท้องนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมาลงชื่อไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอพนักงานเรียกเราเข้าไปนั่ง เราก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศก็น่ารักมากๆเลย เป็นแบบแนว cozy ใบไม้ มีแสงแดดอ่อนๆมานะคะ ของหวานที่เราสั่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่ม 2 แก้วนะคะ แล้วก็จะมีแพนเค้กอีก 1 ชุด เราก็ลองถามดูนะคะว่าสามารถเปลี่ยนที่นั่งมานั่งด้านหน้าได้ไหม ก็นี่เลยพอเปลี่ยนมานะคะ ก็มีน้องสุนัขมาอยู่โต๊ะใกล้ๆคือน่ารักมาก แพนเค้กมาแล้วนะคะทุกคนนี่เลยก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยแล้วก็ค่อนข้างจะใช้เวลารอสักพักเลยนะสำหรับจานนี้ เรามาลองกินกันนะคะนี่เลยคือนุ่มมากทุกคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนแพนเค้กจะละลายไปเลยอะไม่รู้เขาทำยังไงมันถึงแบบนุ่มได้ขนาดนี้นะแล้วก็อร่อยมากเลยถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็อย่าลืมมาสั่งแพนเค้กทานนะคะ วิวหน้าร้านก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาปั่นจักรยานกันมีรถขับผ่านไปร้านนี้ชื่อเดอะพาร์คนะคะถ้าเกิดว่าใครมาริมทะเลสาบ yamanakako ก็สามารถมาแวะร้านนี้ได้นะออกเดินทางต่อค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีน้องเป็ดไว้ให้เช่าปั่นรอบริมทะเลสาบด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะไม่เห็นว่าจะมีใครปั่นเลยก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาให้บริการวันไหนนะนี่เลยกล้องเรียงรายเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าของอยู่ไหนนะคะหลายๆคนคือแค่เข้าใจว่าเขามาตั้งกล้องแล้วก็ทิ้งไว้เลยอะ ด้านในทะเลสาบที่เราเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้จะมีจุดที่มีดอกไม้ด้วยสวยมากทุกคนเดี๋ยวค่ะจะมาถ่ายบรรยากาศดอกไม้รอบๆให้ดูกันนะคะว่ามาเห็นดอกไม้ที่นี่คือวิวสวยมากเลยแต่ก็แอบเสียดายอยู่นะคะที่คุณฟูจิเหมือนอยู่หน้าร้อนเลยอะ ทะเลสาบนี้เนี่ยที่ค่ะสังเกตได้ก็คือเราจะสามารถเดินเที่ยวได้รอบๆแล้วก็ที่นี่คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าที่คาวากุจิโกะนะคะก็ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาเห็นวิวคุณฟูจิแบบ360องศาแบบเต็มตาเนี่ยก็แค่แนะนำให้มาทะเลสาบนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินรอบริมทะเลสาบมาเรื่อยๆก็จะเจอเป็นสวนให้นั่งนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยมีสวนดอกไม้น่ารักมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นรอบริมทะเลสาบกัน บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่บรรยากาศดีมากเลยแดดก็ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ
ใช่ เอามันก็ไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าดูเอาฟิตดิ กำลังดี
<laughs>
ถ้าข้างหน้าจะเจอ The Fox นะคะ บาย แล้วทุกคนจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบนะคะ จริงๆเราก็สามารถนั่งรถเมล์ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยอยากจะเดินอะไรอย่างนี้ หรือว่าใครที่มีจุดที่อยากจะรีบไปหลายๆจุดก็สามารถนั่งรถได้ แต่ว่าของเราเนี่ยเราวันนี้อยากใช้เวลานะคะ ก็เลยเดินไปเรื่อยๆ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลัดขึ้นไป แล้วก็จะไปรอรถบัสนะคะ เดี๋ยวสถานที่ถัดไปเนี่ยเราจะไปหมู่บ้านน้ำใส กำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านน้ำใสกันนะคะ สถานที่เช็คอินถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านน้ำใสที่เราตั้งใจมากันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงด้านหน้าหมู่บ้านแล้ว น้ำใสจริงค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเลยคือแบบโหว้าวมาก แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอใบไม้เปลี่ยนสีที่กำลังเป็นสีแดงด้วยนะคะ คือก็สวยมากๆเลย ตรงนี้จะมีซุ้มขายพวกผลไม้พืชผักด้วยนะคะ ก็จะไม่มีคนคอยขายนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราหยิบอันไหนไปเนี่ยก็ให้เอาเงินหย่อนใส่กล่องเลยนะคะ จุดเด่นของหมู่บ้านโอชิโนะฮักไคหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าหมู่บ้านน้ำใสเนี่ยที่แน่ๆเลยคือแค่มั่นใจว่าใครมาเราก็ต้องประทับใจกับน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ เห็นตัวปลาชัดเจนมากทุกคนแล้วก็น้ำทำไมถึงใสได้ขนาดนี้เนาะคือแบบดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะประทับจิตประทับใจเลยก็คือ ที่นี่เขามีวิวที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้แบบชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาเดินเล่นอยากจะหาซื้อของที่ระลึกกลับไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าคุณภาพดีได้ วันนี้ที่เรามาเดินเนี่ยก็อากาศค่อนข้างดีเหมาะกับการเดินเล่นมากๆเลย
เป็นบ้านคน ตรงนี้ เราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ห่างออกมาจากจุดที่หลายๆคนหยุดดูพวกน้ำใสเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันก็สวยเหมือนกันนะทุกคนนี่ ฟ้าญี่ปุ่นขี้โกงมาก แสงขี้โกงมาก สวยจัง
วันนี้เราก็จะให้เวลากับหมู่บ้านนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะแค่รู้สึกว่ามาแล้วบรรยากาศดีเราก็อยากจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาเนี่ยสามารถเดินมาด้านหลังด้านในได้อีกนะคะ ก็จะเจอกับความสวยงามของสวนแบบญี่ปุ่นแบบนี้เลย
สวยเชียว
เดินมาอีกฝั่งของหมู่บ้านนะคะ ก็จะเจอศาลเจ้าเล็กๆ เราสามารถเดินเข้าไปไหว้พระขอพรได้เลย ที่นี่เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างคึกคืนเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่เราประทับใจเลยคุณตาคุณยาย ถึงแม้ว่าเขาจะอายุเยอะแล้วอะแต่เขาก็มาเดินเที่ยวกันนะทุกคน คือเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเขาแข็งแรงกันมากๆเลย ระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะเจอต้นไม้ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ แสงแดดที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือแกงมาก ถ่ายยังไงก็สวยแบบไม่มีฟิลเตอร์ คนก็ยังมาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คนยังอยู่รอถ่ายแสงแดด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยด้านหลังของเราก็จะมีคุณฟูจิที่ออกมาทักทายเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหิมะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ แต่ว่าคุณฟูจิก็ยังสวยอยู่นะทุกคน นี่ก็เป็นเวลาใกล้4 โมงเย็นแล้วนะคะ แสงแดดก็เป็นแดดอ่อนๆ แล้วก็สวยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวค่ะจะเดินเข้าไปในโซนบริเวณที่เขาขายของที่ระลึก ของที่ระลึกนะคะ นี่ก็น่ารักมากๆเลยเป็นแบบแมวผงกหัว ตรงนี้ก็จะมีของให้เลือกซื้อเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นของที่ระลึก ประเภทของกินของฝากของใช้ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยสำหรับเราก็เดี๋ยวจะไปหาของกินรองท้องนะคะ มาอีกแล้ว soft serve พร้อมกับวิวคุณฟูจินะคะ นี่เลยเขามีแสงแดดพาดด้วยเหมือนเป็นหิมะเลยอะทุกคน
แสงสวยเวอร์ อืม มี องุ่นมีผักมีมัน โอ้ ลูกเบ้อเริ่มเลย
คลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถบัสกลับไปที่คาวากุจิโกะแล้วก็จะไปหาข้าวเย็นทาน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็มาเม้นมาพูดคุยมาเที่ยวโตเกียวด้วยกันได้นะคะ